ช่วงนี้รนดอมคายังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยรวมหลังจากที่เป็ดมีการประกาศชาัดว่าไม่เร่งรีบในการปรับขึ้นรัอดอกเบี้ย เป็นสาเหตุสําคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวสูงขึ้นของทองคําค่ะอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะปะจัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาหนุนทองคําจะเป็นเรื่องของความวิตกเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะคะทองคําก็ได้อาน,นิสงส์เชิงบวกจากเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะจะเห็นได้ว่าอัตราผลตอบแทนพนันธบัตรที่แท้จริงตอนนี้ติดลบมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่ช่วยกระตุ้นแรงซื้อทองคําค่ะในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะปัจจัยต ต่างนี้ค่ะทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจนกระทั่งขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ1,832งพันแปดร้อาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียค่ะแต่โดยรวมค่ะแนวต้านสําคัญก็ถือว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบริเวณดังกล่าวนะคะโซนแนวต้านบริเวณ1,834ถือว่ามีนัยสําคัญในหลายๆมิตินะคะยังเป็นเรื่องของระดับสูงสุดนะคะของเดือนกรกฎาสิงหากันยารวม ถึงเป็นกรอบบนของไซ์เวดดาวในระยะกลางด้วยค่ะเบื้องต้นถ้าหากว่าทองคำดิ่งกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับดังกล่าวแล้วยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนได้ใครที่มีทองคําอยู่ในมือก็แนะนําว่าให้ขายทำกำไรออกบ้างเพื่อลดความเสี่ยงค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ เทคนิคทองคาเองนะคะถือว่าอยู่ในทิศทางขาขึ้นดังนั้นแนะนําว่าทยอยขายบริเวณนาต้านแล้วรอาการพักตัวของราคาจึงกลับเข้าซื้อเพื่อที่จะเก็งกําไรจากการบิดตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่างแนวรับระยะสั้นนะคะบริเวณ1820-1818อถึงอาจจะเป็นจุดที่นักทุนที่รบความเสี่ยงได้เท่านั้นแบ่งไม้ในการเข้าซื้อค่ะแต่สาหรับนักลงทุนที่รบความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะคะอาจจะรอดูว่าเขาจะหลุดบริเวณ1 8ึ่ 1 0ถึง1,818หรือไม่เพราะถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวชื่อได้ว่าทองคำอาจจะปรับฐานในรูปแบบที่ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะรับถัดไปจะอยู่บริเวณ1,811 1,803เยซอฮีอาลค่ะแนะนําว่ายังคงขึ้นขายลงซื้อนะคะแนวต้านบริเวณ1,834ถือว่ามีนัยยะสําคัญบวกรวมกับปัจจัยทางเทคนิคเองค่ะจะเห็นได้ว่าตัว RSI ในทำเฟรม1ชั่วโมงยังเกิดสัญญาณ bearish RSI ide divergence อย่างต่อเนื่องนะคะตราบใดที่สัญญาณเชิงลบดังกล่าวยังไม่ เคลียนะคะยังต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนทองคําแต่ถ้าหากว่าสัญญาณทางเทคนิคดังกล่าวมีการเคลียร์ไปได้นะคะมีการเรียกได้ว่าทำไฮเออร์ไฮในตัว IS I อซนะคะและถ้าหากว่าทองคาสามารถผลักดันตัวเองจนผ่านแนาวต้านสาคัญบริเวณ1 8 3 4ไปได้แนะนําว่าถือทองคําต่อค่ะเพราะว่าบริเวณดังกล่าวถ้าผ่านได้มีโอกาสที่ทองคําจะมีการปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า10เหรียญนะคะโดยมีแนวต้านถัดไปบริเวณ1000 143และ1,853ยชัย่นทีเาตามลำดับค่ะสำหรับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่ต้องติดตามวันนี้นะคะมีทั้งในมิติของบ้านเราแล้วก็ในของสหรัฐด้วยนะคะอย่างวันนี้เองประมาณบ่าย2จะมีการประกาศมติของกนง,งหรือว่าคณะกรรมการน,นโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะตลาดคาดการณ์ว่ากงงานงน่าจะยังคงอาจจะดับเบิลยไว้ตามเดิมแต่จะต้องติดตามสเตตเมนนะคะหรือว่ารายงานหลังการประชุมว่าจะมีมุมมอง เกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างไรซึ่งผลการประชุมที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทและราคานองมำในประเทศได้ค่ะหลังจากนั้นแนะนําติดตามประมาณ2องทุ่มครึ่งนะคะจะมีการเปิดเผยอีกหนึ่งมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดค่ะคือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว cpi รวมถึงจํานวนผู้ขอรับสวัิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะจะขยับจากที่เปิดเผยทุกๆวันพฤหัสมาเป็นการเปิดเผยในวันนี้แทนค่ะดังนั้นตัวเลข2องทุ่มครึ่งวันนี้ถือว่ามีนัยสําคัญ แลคงค้ำอาจจะมีโอกาสเคลื่อนไหวพันผวนได้ค่ะ